สวัสดีค่ะ Help Me Plus วันนี้นะคะสำหรับคนที่สนใจเรื่องการจัดฟันค่ะ คนจัดฟันครั้งแรกต้องดูค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ Plus Dental Clinic สาขาลาดกระบังนะคะ บอกก่อนเลยว่าเป็นสาขาใหม่นะคะของทาง CLINIC เขาเลย ทุกคนสงสัยไหมคะว่าก่อนการจัดฟันเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง ต้องเจออะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ป้อจะพาทุกคนมาหาคำตอบทุกข้อสงสัยกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะป้อนัดพี่ต่อไว้แล้วแล้วเดี๋ยวเราไปเจอพี่ต่อกันเลยค่ะ พี่ต่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องป้อครับ
พี่ต่อคะวันนี้เดี๋ยวป้อจะพาเพื่อนๆนะคะ มาสอบถามในเรื่องของการจัดฟันครั้งแรกนะคะ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องรบกวนพี่ต่อนะคะ พาไปหาคำตอบกันค่ะ
ได้ครับ
พี่ต่อคะงั้นถามเลยแล้วกันเนาะว่าขั้นตอนแรกต้องทำอะไรบ้างเอ่ย
เบื้องต้นเข้ามานะครับก็จะต้องกรอกประวัติส่วนตัวนะครับเพราะว่าในประวัติส่วนตัวเนี่ยนะครับจะต้องระบุโรคประจำตัวและก็แพ้ยานะครับเพื่อเป็นการคัดกรองก่อนเข้าไปพบคุณหมอในห้องตรวจนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมโหงั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราต้องไป
ใช่ครับเดี๋ยวใช่ครับเดี๋ยวหลังจากกรอกประวัติเสร็จนะครับเดี๋ยวนั่งรอหน้าห้องตรวจได้เลยเพื่อรอคุณหมอนะครับเรียกเข้าไปวางแผนการรักษาแล้วก็ตรวจสุขภาพช่องปากนะครับเพื่อที่จะเคลียร์ช่องปากต่อไป
ที่รอห้องตรวจ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืม อย่างนี้ทุกคนต้องเคลียร์ช่องปากไหมคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาเยอะมากเลย
การเคลียร์ช่องปากเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพช่องปากของแต่ละท่านไปนะครับบางคนก็ไม่เคยขูดหินปูนหรือว่าบางคนมีฟันผุเนี่ยจะต้องอุดฟันแล้วก็ขูดหินปูนให้หมดก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋ออย่างนี้แสดงว่าก็คือแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับแล้วแต่เคสครับผม
อ๋อ อย่างนี้ต้องทำครั้งเดียวไหมคะ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยกลัวในเรื่องของค่าใช้จ่าย
ไม่ต้องกังวลนะครับส่วนนี้การเคลียร์ช่องปากเนี่ยสามารถทยอยทำตามงบประมาณหรือวันเวลาที่คนไข้เองสะดวกได้เลยนะครับ
ค่ะ อืม อย่างนี้แสดงว่าที่ Plus Dental Clinic ต้องมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรแน่เลย
ใช่ แน่นอนเลยครับโปรโมชั่นของเรานะครับก็จะมีโปร
ค่ะ
สามหมื่นเก้าพัน นะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นห้าพัน โปร สามหมื่นเก้าพัน เนี่ยผ่อนชำระ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับยี่สิบหก
ค่ะ
เดือนนะครับส่วนโปรโมชั่นที่สองคือโปร สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับผ่อนชำระ สามพัน สี่ เดือนแรกหลังจากนั้นเดือนละ หนึ่งพัน อีก ยี่สิบห้า เดือนนะครับส่วนโปรโมชั่นที่สามก็คือชำระครั้งเดียว สามหมื่นห้าพัน นะครับ
ค่ะ
ทั้งสามโปรเนี่ยเมื่อจัดเสร็จก็จะได้รับของแถมพิเศษนะครับแปดรายการ
โอ้โหแสดงว่าถ้าใครมาที่
นะครับ
Plus Dental Clinic นี้ไม่ต้องกลัวในเรื่องของค่าใช้จ่ายสูงๆ
ใช่
หรือว่าแพงๆเลย เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นให้เลือกถึง
ครับ
สาม โปรโมชั่นเลยนะคะ
ใช่ครับ
ที่สามารถจะทยอยแบ่งจ่ายได้แบบสบายๆเลยโอเคค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวสำหรับวันนี้ป้อจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเข้าห้องตรวจกันนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าวิธีหรือว่าขั้นตอนในการจัดฟันนะคะ ว่าเราต้องทำอะไรบ้างก่อนหลังนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการแล้วก็ขั้นตอนก่อนการจัดฟันนะคะ
เป็นไงบ้างครับน้องป้อหลังจากที่ได้เข้าไปปรึกษาคุณหมอ
โหคือแบบคุณหมอให้คำปรึกษาดีมากแล้วก็ตอบทุกข้อสงสัยที่ป้อถามไปเลยคือหายห่วงมากเลยอะค่ะ
ครับ ครับไม่ต้องกังวลนะครับ CLINIC ของเราเนี่ยนะครับได้คัดเลือกคุณหมอนะครับที่เชี่ยวชาญมีประสบการณ์นะครับแล้วก็มีเคสรีวิวมากมายเลยนะครับ
โหคือแสดงว่ามาที่นี่มั่นใจจบทุกเคสเพราะว่าคุณหมอจะไม่ทิ้งเคสระหว่างการรักษานะคะเพราะว่าที่ Plus Dental Clinic นะคะจะมีคุณหมอนะคะคอยให้คำปรึกษาอยู่ทุกวันเลยค่ะ
ครับผมหลังจากที่ปรึกษาคุณหมอเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าเราเนี่ยนะครับโอเคกับแผนการรักษานะครับคุณหมอก็จะพิมพ์ปากให้นะครับหลังจากพิมพ์ปากเสร็จแล้วก็จะต้องเอ็กซเรย์นะครับเดี๋ยวเราไปเอ็กซเรย์กันเลยนะครับครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อเข้าไปเลยนะคะ พี่ต่อคะแล้วขั้นตอนต่อไปต้องเอ็กซเรย์ยังไงบ้างอะคะ
เอ็กซเรย์ของเราก็มีเอ็กซเรย์สองฟิล์มนะครับฟิล์มแรกก็เอ็กซเรย์บริเวณด้านข้างนะครับส่วนด้านหลังน้องป้อนะครับก็เอ็กซเรย์บริเวณด้านหน้าเพื่อให้คุณหมอเนี่ยเห็นตำแหน่งของฟันนะครับเดี๋ยวเชิญเลยครับโอเค
อืม ค่ะ ค่ะงั้นก็ที่หนึ่ง ทุกคนคะการเอ็กซเรย์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะคะเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลเราอยู่ตลอดเลยค่ะโหสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ต่อมากเลยนะคะที่มาอธิบายแล้วก็บอกถึงขั้นตอนก่อนการจัดฟันนะคะแล้วก็รวมถึงโปรโมชั่นดีๆที่มาแนะนำวันนี้สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะพี่ต่อั
ครับ ครับผม ครับขอบคุณคร บ
จบแล้วนะคะขั้นตอนก่อนการจัดฟันที่คนจัดฟันครั้งแรกต้องดูนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะในเรื่องของการจัดฟันสามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะที่ Plus Dental Clinic นะคะหรือว่าติดตามรายละเอียดได้ที่เพจนะคะหรือว่าแอดไลน์เข้าไปจองคิวล่วงหน้าได้นะคะรายละเอียดอยู่ตามด้านล่างเลยค่ะแต่ว่าป้อไม่แนะนำให้ walk in เข้ามานะคะเพราะว่าอาจจะทำให้ทุกคนต้องรอนานก็คือทำการแอดไลน์แล้วก็จองคิวล่วงหน้าได้เลยนะคะไว้โอกาสหน้านะคะ Help Me Plus จะพาทุกคนไปหาคำตอบนะคะในเรื่องของการจัดฟันเรื่องอะไรอีกอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้ป้อต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย